สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาระบายสีน้ำนะคะ ภาพนางแบบสองคนนะคะ ก็ เป็นเพื่อนกันนะคะ แบบไปเที่ยว ที่เวนิสประเทศอิตาลีนะคะ ครูปูก็เห็นใบหน้านางแบบคมดีนะคะ ก็เลยจะมา ระบายสีน้ำให้ชมกันนะคะ ครูปูได้ร่างภาพไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมในคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ลองย้อนเข้าไปดูในช่องนะคะ ครูปูสอนวิธีการร่างภาพนะคะ ภาพคู่นะคะ แบบ ไม่มีโครงร่างนะคะ ไม่ติดสเกลนะคะ ก็อันนี้ ร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาระบายสีกันเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ครูก็จะใช้ยางลบดินน้ำมันนะคะ ซับ ซับรอยดินสอให้จางลงนะคะ ถ้าใครไม่มี ไม่ต้องใช้นะคะ เราก็ ร่างภาพเบาๆมือไปเลยนะคะ เส้นบางๆ เราก็จะต้อง ไม่ต้องใช้ยางลบ ดินน้ำมันซับออกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเน้นกันที่ดวงตาก่อนเลยนะคะ ดวงตาให้แบบ คมเข้ม นะคะ เราจะระบาย ดวงตากันก่อนเลยนะคะ ก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้เรา มาระบายสีน้ำนะคะ ครูจะลง ดวงตาของนางแบบคนนี้ก่อนนะคะ เป็นดวงตาที่ กรีดอายไลเนอร์นะคะ เข้มเลยนะคะ ก็จะลงสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล เว้น แววตาไว้นิดนึงนะคะ จากนั้นก็มาระบาย ช่วงดวงตาข้างนี้กันนะคะ ลงโฟกัสกันที่ดวงตาก่อนนะคะ การร่างภาพนะคะ ทุกคนลองฝึกดูนะคะ ใช้ดินสอกดก็ได้นะคะ หรือว่าดินสอ แรงเงาก็ได้นะคะ ดินสอธรรมดาก็ได้นะคะ เป็น H H ขออภัยค่ะ เป็น เอช บี ก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลงสีดำทับนะคะ ให้ ให้เข้มขึ้นมานะคะ เว้นแววตาไว้นิดนึงนะคะ จากนั้นก็ ลงช่วง ขอบตานะคะ ให้เข้มขึ้นมานะคะ เราระบายสีแบบง่ายๆพื้นๆเลยนะคะ แบ่งแยกสีสันนะคะ แสงเงานะคะ ขาวเทาดำ ก็มาใส่ใน การระบายสีได้นะคะ ที่ครูบุตรสอน ไว้ เวลาวาดภาพขาวดำใช่ไหมคะ เราก็มา ใช้กับการระบายสีได้เลยนะคะ นี่ก็ลง ตัด ช่วง ตานะคะ ลงเบาๆนะคะ ให้รอบ ดวงตา ลูกตาดำนะคะ เว้น แววตาไว้นิดนึงนะคะ นี่นะคะเราลองฝึกระบายกันดูนะคะ ครูปูจะใช้สีน้ำตาล แดงนะคะ ผสม ลงไปนิดนึงนะคะ กับสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราจะมาใส่ช่วง คิ้วกันนะคะ ลงโครงคิ้วนะคะ ลากโครงคิ้วแบบง่ายๆเลยนะคะ ตาม แนวขนคิ้ว นะคะ ตามแนวโครงคิ้ว ใช้สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแดงผสมลงไปนิดนึงนะคะ จะได้ดูแบบ ไม่เข้มมากนะคะ จากนั้นเราก็ ค่อยๆ คือสะดุดตาภาพ ภาพผู้หญิงคนนี้ในหนังสือนิตยสารใช่ไหมคะ ก็เลย เออมีแรงบันดาลใจในการวาดนะคะ เหมือนกับ เออสัดส่วนอะไรก็ ลงตัวนะคะ แล้วก็เป็นภาพคู่นะคะ ก็อาจจะ <coughs> ต้องใช้การกะระยะนะคะ ให้แม่นยำนะคะ การวาด การร่างภาพแบบ คู่นะคะ ภาพคู่นะคะ ก็ต้องใช้การ กะระยะนะคะ คือ เอ่อ เราใช้เกณฑ์ ในการกะระยะนะคะ เราจะวาด หน้านางแบบคนแรกก่อนใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็มากะว่าช่วงไหน ผม ผมอยู่ จากใต้ตาลงมาประมาณนี้เห็นไหมคะ นี่คือการใช้วิธีการกะระยะโดยไม่ต้อง ใช้โครงร่างนะคะ เรากะระยะเลย นะคะ จากพอเข้าใจใช่ไหมคะ ครูก็สอนไว้หลายคลิปแล้วนะคะ เอาไปผู้กันบานนะคะ เจอปัญหาปลายผู้กันบานออกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ใส่ รายละเอียดนะคะ ตรง แสงเงานะคะ แสงเงา ตรงนี้ก็เน้นนะคะ ใช้สี น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ ลง ขอบตานะคะ ให้ดูแบบ มีมิติขึ้นมานะคะ ใต้ ใต้ขอบตานะคะ นี่นะคะ แล้วก็เน้นช่วงคิ้วขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใช้ยางลบดินน้ำมันซับช่วง คางออกนิดนึงนะคะ เรา เราระบาย นางแบบคนนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ใบหน้านางแบบคนนี้นะคะ แล้วก็ ระบายด้วยสีเนื้อนะคะ สีเนื้อ สีเนื้อก็เป็นพื้นใบหน้า นะคะ ระบายด้วยสีเนื้อ ลงให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ช่วง นี้นะคะ ระบายสีเนื้อ ทั่วใบหน้าแบบง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะได้ภาพออกมานะคะ ที่สมบูรณ์แบบได้นะคะ โดยการที่เราใช้ สีเนื้อนะคะ ให้เหมือนกับ ต้นแบบนะคะ เราก็ลง ระบายสีเนื้อให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ช่วงคอนะคะ แล้วก็ ระบายช่วงคอไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ช่วงคอ ถ้าสี เอ่อ น้ำเยอะเกินไปก็ซับออกด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ เราก็จะ มีแผ่นกระดาษทิชชู่นะคะ ครูปูทำไว้กับพลาสติกฝากล่องข้าวนะคะ ก็วางไว้แล้วก็หนีบไว้ใช่ไหมคะ มันจะได้ไม่ เอ่อ ซึมพื้นโต๊ะอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ใช้พลาสติกนะคะ วาง แล้วก็ใช้ตัวหนีบหนีบไว้นะคะ เราก็จะได้เอาพวกกันที่แบบ น้ำเยอะเกินไปนะคะ เราก็ไปจุ่มออกได้นะคะ ไปซับออกได้นะคะ นะคะ แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มา ถ้าผสมน้ำเยอะเกินไปก็ซับออกนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ อุปกรณ์หาได้รอบตัวนะคะ ใครรับประทาน <laughs> ขออภัยค่ะ ใครรับประทานข้าวกล่องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าทิ้งฝานะคะ ก็เอามารีไซเคิลได้นะคะ เอามารีไซเคิลใช้นะคะ อืม เราก็ต้องมีความคิดดัดแปลงนะคะ ข้าวของเครื่องใช้นะคะ นำมารีไซเคิลได้นะคะ ครูก็เอามาลอง ตอนแรกครูก็วางทิชชู่ อ่า ซับไว้บนโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วพอเราจุ่ม อ่า น้ำเยอะๆ มันก็เปียก มันก็ ซึมออกมาที่โต๊ะใช่ไหมคะ ก็เลยคิดหาหนทางว่า เออ เราจะทำไงดีนะ ถึงจะได้ไม่เปื้อน อ่า ไม่ซึมที่โต๊ะอะไรแบบนี้ เห็นไหมคะ พอเรา <coughs> มีปัญหาที่เรา เฮ้ย เราต้องก็ ก็จะใช้ความคิดว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงดี มันอาจจะธรรมดาเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้เป็นประจำเลยนะคะ กระดาษทิชชู่ เวลาเราระบายสีน้ำ <coughs> ขออภัยนะคะ เวลาเราระบายสีน้ำเนี่ย เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่ซับ ใช่ไหมคะ ถ้าเราผสมน้ำเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้แบบว่า อืม มันก็จะทำให้เยิ้มเกินไปนะคะ ก็เราก็เอาพู่กันนะคะ ไปจุ่มกับกระดาษทิชชู่ที่เราทำไว้นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ใครที่แบบมีรับประทานกล่องข้าว <laughs> กล่องข้าวเสร็จครูก็แนะนำนะคะ ลองทำดูได้นะคะ หัวเราะขำไปเรื่อยนะคะ ก็พยายามใช้ความคิดนะคะ อย่างเราไม่ตีสเกลอย่างที่ครูปูบอกใช่ไหมคะ ไม่ตีสเกลเราจะกะระยะห่างยังไง อ้าว ผมคนนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงโหนกคิ้วคนนี้ อ่า คิ้วของเขาลงมาจากคางตรงนี้ประมาณไหนใช่ไหมคะ แล้วจมูกเอียงยังไงอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราเกิดการเรียนรู้นะคะ ที่จะร่างภาพโดยที่ไม่มีโครงร่างนะคะ แบบนี้จะ จะทำให้เราใช้ความคิดนะคะ ในการที่เราจะแบบ เออ ระบายแบบไม่ต้องใช้โครงร่างนะคะ ครูปูก็มาสอนแบบ สบายๆนะคะ วาดรูปแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ทุกคนก็ ลองลงมือฝึกกันดูนะคะ ถ้าเราเกิด หลงไหลสีน้ำ ขนาดหลงไหลเลยนะคะ ขนาดถึงขั้นหลงไหลสีน้ำ เราก็ ลอง หาอุปกรณ์ลองมาฝึกดูนะคะ เราก็จะได้ มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ออกมานะคะ อืม นี่นะคะ ครูก็ ลงให้ ดูกันนะคะ เพิ่มแสงเงานะคะ ต่อไปเรามาวาดรูประบาย ดวงตานะคะของ นางแบบคนนี้นะคะ ก็จะเป็นสี น้ำตาล นะคะ เราก็ใช้สีน้ำตาล อมเทาหน่อยนะคะ รู้สึกว่าสีตาเขาจะออก ตรงนี้เราลงให้ เต็มนะคะ จากนั้นก็ระบายสี ลูกตาดำนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ จะออกสีน้ำเงินด้วยนะคะ จะออกสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะคะครูก็จะผสมสีน้ำเงินลงไปนะคะ แบบตาออกเป็นสีน้ำเงินหน่อยนะคะ ผสมสีน้ำเงินลงไปนิดนึงนะคะ ให้ ดวงตาจะออก จะไม่ออกสีน้ำตาลนะคะ ออกสีแบบ นี้นะคะ เป็นสี ลักษณะนี้นะคะ เราต้อง แยกสีสันให้ออกนะคะ ว่าเป็นลักษณะยังไง เราก็จะได้ เข้าใจ วิธีการผสมสีว่าจะออกมา ให้ได้ตามสีที่เราต้องการนะคะ อืม ต่อไปก็ ลง ช่วงนี้จมูกนะคะ เดี๋ยว ลบแสงเงานิดนึงนะคะ ต่อไปเราก็มา ตัดเส้นนะคะ เน้นช่วง ขอบตากันนะคะ ครูปูขอมาวางตรงนี้นะคะ ทุกคนจะได้ เห็น อ่า ต่อไปนะคะ เราก็มาตัดเส้นนะคะ เน้นลูกตานะคะ เขียนอายไลเนอร์แบบหางยาวเรียวออกไปเลยนะคะ ถ้าใครเป็นผู้หญิงมารับชมก็ใครชอบสไตล์การแต่งหน้านะคะ วาดหางตา เขียนอายไลเนอร์แบบแหลมเฟี้ยวออกไป <laughs> แหลมเฟี้ยวออกไปเลยนะคะ นี่นะคะครูจะลงสีดำหน่อยนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ ก็ลากช่วงหางตานะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ ต่อไปก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงช่วงดวงตานะคะ แล้วก็ลงช่วงสันจมูกลงมาเลยนะคะ โครงคิ้วเราก็ใช้สีน้ำตาลแดงลงไปก่อนนะคะ เป็นพื้นนะคะ โครงคิ้ว อ่า เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ระบายช่วงจมูกนะคะ ช่วงหางตาลงสีน้ำตาลแดงนะคะ แล้วก็ช่วงใต้ตานะคะ แล้วก็ลงสีน้ำตาลแดงนะคะ ตัดโครงล่างไปก่อนนะคะ อ่า แล้วก็มาใส่ลูกตาตรงนี้ให้นะคะ ให้ชัดเจนขึ้นมานะคะ แล้วก็เน้นนะคะ ช่วงแสงเงานะคะ ให้ ให้ดูลึกนะคะ จากนั้นก็ใส่ขอบตาล่างนะคะ เน้นขอบตาล่าง ลูกตานะคะ ให้กลม เน้นช่วงชั้นตาขึ้นมานะคะ ตรงนี้เน้นให้ดูลึกหน่อยนะคะ ให้ดูลึก จากนั้นใส่ขนตานะคะ ใส่ขนตา ตาก็จะดูคมขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเราใส่ขนตาลงไปนะคะ ช่วงล่างนะคะ ก็ใส่เน้นขนตา ดวงตาก็จะดูลึกนะคะ ตรงนี้ก็ ช่วงหัวตาเน้นหน่อยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปก็มา เน้นช่วง ใบหน้านางแบบคนนี้ต่อนะคะ ใครที่ฝึกร่างภาพลอง ฝึกภาพคู่นะคะ ร่างภาพ จะได้วางตำแหน่งเป๊ะๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้โครงร่างเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ เราก็จะเข้าใจนะคะ วิธีการ ร่างภาพแบบ อิสระนะคะ ใช้เส้นอิสระนะคะ อาจตอนแรกอาจจะยังไม่ลงตัวนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะจับจุดได้นะคะว่า อ๋อ ที่ครูปูไกด์ไลน์นะคะ ว่าตรงนี้นะคะ เรากะ แต่ละจุดเลยนะคะ ว่าเราจะเริ่มวาดผมตรงไหนนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะ เข้าใจ วิธีการร่างภาพแบบไม่มีโครงร่างได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูปูจะมาระบายสี เนื้อนะคะ ใบหน้าของนางแบบคนนี้กันนะคะ นี่นะคะ ระบายสี ใบหน้านะคะ ผสมน้ำหน่อยนะคะ ให้ สีจาง ระบายให้ทั่วเลยนะคะ ช่วง ใบหน้าของนางแบบนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาใส่แสงเงานะคะ นี่นะคะ ลงช่วง ใบหน้านางแบบนะคะ ระบาย ต้องใช้ ความคิดด้วยนะคะ เวลาเรา จะลงจะระบายอะไรร่างภาพเนี่ย เราต้องใช้ความคิดว่า เออ ตรงนี้ อยู่ตรงกับตรงนั้น อะไรแบบนี้นะคะ นี่คือการกะระยะ แต่ละส่วนนะคะ ให้ ให้ได้ แม่นยำนะคะ ต่อไปเดี๋ยวครู ลงช่วงคิ้วของนางแบบนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ นางแบบ จะคิ้วออกสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ลงโครงร่างนะคะ นี่นะคะ ลง ให้ทั่ว โครงคิ้วนะคะ จากนั้นก็เน้น ขอบตาขึ้นมานะคะ ช่วงปากนะคะจะเป็นสีออกเนื้อ เอ่อ สีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาลแดง ช่วงปากนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีปากกัน จะออกน้ำตาลแดงนะคะ นี่นะคะ ใช้สีน้ำตาลแดงระบายช่วงริมฝีปากขึ้นมานะคะ ก็จะดูน่ารักขึ้นมานะคะ น่ารักขึ้นมา เลือกรูปที่เราชอบนะคะ สะดุดตานะคะ บางทีเวลาครูปูเลือกมาวาดใช่ไหมคะ แบบอะ เราอาจจะดูว่า เออ เล็กเกินไป มองไม่ค่อยชัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ บางทีก็ถึงกับต้องใช้แว่นขยายนะคะว่าส่วนต่างๆ เส้นลายเส้นเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ต้องใช้แว่นขยายดูด้วยนะคะ เพราะว่าบาง บางส่วนเล็กนะคะ นี่ก็เป็น เอ่อ ผสมสีแดงหน่อยนะคะ สำหรับนางแบบคนนี้นะคะ จะปากจะออกสีแดงนะคะ แต่ว่าคนนี้จะออกสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแดง อันนี้ก็จะออกสีแดงนะคะ สดใสนะคะ ผสมสีแดงลงไปนิดนึงนะคะ ช่วงปากของนางแบบคนนี้นะคะ นะคะ เราสามารถที่จะฝึกวาดนะคะ ฝึกวาดรูปนะคะ ครูปูมาไกด์ไลน์นะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ก็มาทำช่อง YouTube นะคะ เพื่อมาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะนะคะ ที่ได้ฝึกฝนมาด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์มาด้วยนะคะ ก็นำประสบการณ์เหล่านี้มานะคะ แบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนได้ อืม ฝึกวาดรูปกันนะคะ เมื่อเราเห็นใช่ไหมคะ เราก็อยากบางครั้งเราก็จะมีความรู้สึกอยากที่จะทำใช่ไหมคะ ถ้าเราเห็นใครวาดอย่างครูปูก็แล้วแต่คนอีกนะคะ บางคนเห็นก็เฉยๆ เพราะว่าไม่ได้ชอบวาดรูปนะคะ แต่บางคนเห็นมันก็กลายเป็นแรงบันดาลใจได้นะคะ ว่าเออฉันอยากวาดรูปแบบนี้จังเลยนะเธอ ฉันอยากวาดให้ได้แบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ เหมือนที่ครูปูดูงานของศิลปินนะคะ ต่างชาติใช่ไหมคะ ทำให้ครูปูก็มีแรงบันดาลใจนะคะ แบบว่าฉันอยากวาดแบบนี้บ้าง ทั้งๆที่ฉันก็ไม่ชอบสีน้ำเลย แต่วันหนึ่งฉันกลับหลงไหลได้อย่างไรกัน อันนี้ก็มาพูดกันสนุกๆนะคะทุกคน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กก็ลงช่วงใบหน้านะคะ ซีกนี้ก็จะแบบเข้มไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลงช่วงใบหน้าของนางแบบนะคะ เน้นขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเข้มนะคะ ช่วงหน้าของนางแบบมาติดกันไงคะ มาชนกัน มาติดกัน <laughs> ติดกาวหรือเปล่าคะ ครูปูก็พูดตลกไปนะคะ มาชนกันนะคะ ใบหน้า <laughs> ใบหน้าที่ชนกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว ระบายผมกันต่อนะคะ ระบายผมนะคะ ใช้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองนะคะ ออก ออกบอลทองนะคะ ระบายสีผมนะคะ ออกบอลทองนะคะ ก็ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวครูปูระบายสีให้ทุกคนนะคะ รับชมกันนะคะ สี ตรงนี้ก็เป็นช่วงหูนะคะ ก็ลงสีเนื้อนะคะ ลงสีเนื้อไปด้วย ระบายผมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ลงให้รับชมกันประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ก็วันนี้ระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ทุกคน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ เอ่อ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาระบายสีกันต่อในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ